ต้องอายครับน้ำหนักน้ำหนักใหญ่ๆนี่ต้องอายนะครับหมัดขวาของโคตรเจ๋ง โดนแข้งขวาของบอนไซ เสียบซ้ายขวาเสียบขวาตีโดนซ้ายคืนซ้ายตีโดนซ้ายคืนโก่งแล้วแทงครับโก่งแล้วแทงครับต่างฝ่ายต่างแทงความถี่อยู่ที่บอนไซ โคตรเจ๋งก็โต้คืนทุกดอกทุกเม็ดซ้ายตีซ้ายตี ซ้ายมาขวาหน้าซ้ายโอ้
เป็นบรรยากาศคู่มวยศึกเพชรยินดีครับ ที่เวทีค่ายมวยดาบรันสารคามจังหวัดมหาสารคาม
เดินแล้ว สับศอก โคตรเจ๋งมีศอกมีเข่า
ห้าเมษายนหกห้า
บอนไซจะตี วิ่งเอาเอาเอาสุดท้ายสุดท้ายก็ปิ้งล้มคว่ำล้มหงายไปด้วยกันทั้งคู่
ดูจอแอดรุ่นจิ๋วระดับประเทศครับ
โคตรเจ๋งมีทีบซ้ายทีบขวา ทีบขวาไม่ได้เข้า
บอนไซกับโคตรเจ๋งครับ
บอนไซโดนดีครับแข้งขวาบอนไซ
แอดรุ่นจิ๋วระดับประเทศ
จับแล้วเข่าซ้ายโอ้โหบอนไซเสียบซ้ายโคตรเจ๋งก็คืนซ้ายเสียบซ้ายขวามาซ้ายตีความเร็วความเร็วความเร็วครับโอ้
ศึกเพชรยินดีที่ค่ายมวย ที่เวทีมวยค่ายดาบพันสารคาม
แม่เดินเดินสมราคาเลยครับบอนไซเนี่ย แข้งขวาหมัดขวาคืนด้วยแข้งขวาบอนไซจับเข่าซ้ายตีเข่าขวา ตีเข่าซ้ายตีเข่าขวาหายใจทันหรือเปล่าครับโค้ชเจ๋งตอนนี้หมดยกแล้วพี่น้องหมดยกแล้ว
ยอมรับว่าคู่นี้หายใจทางเหงือกครับ หายใจทางเหงือกโอ้โห โคตรมวยเด็กของจริงครับอ่าโอ้ยอยาก